ข้าไม่ได้เข้าไปดูนะ ข้านี่มาเนี่ยข้าเจอเขาเรียกสุสานช้างสองสามที่แต่ละที่ ช้างสุสานช้างไม่ได้อยู่หมูมันขึ้นไปข้างบนยอดโน้นมันเข้าไปแล้วก็ไปเจอแบบ ลึกลับแล้วแบบสง่าแล้วก็ไปถ้ำมันเข้าไปในซอกเข้าไป ช้างเข้าไปตายในนั้นเวลาถึงเวลาขึ้นมามันเอาตัวเองขึ้นไปตายแหละ แต่งาไม่ค่อยเห็นงา อาจเป็นช้างพวกงาเล็กๆพญาไหนแต่ข้าไม่เจะไม่แตะไม่ต้องอยู่แล้ว มันเคยมีลุงที่แบกงาใหญ่ท่อนหนึ่งลงไป ไปเจออุทยาน แล้วก็โดนจับ ก็ได้งาพวกนี้แหละ งาใหญ่ๆ ก็ต้องเป็นอดีตนะแต่ ถ้าเรามาเงี้ยถึงตอนนี้เราเจอข้าก็ไม่เอาแต่ไอเนนไม่แน่ไอเนนอาจแบกกลับบ้าน แบกไปก็ได้จริงๆขอว่าก่อนทำการขอ ไปทำอะไรอ่ะใครเป็นตั้งไว้เป็นอนุสรณ์ของสมบัติแผ่นดินเลยก็ว่าไปเลยเอาไปเลย ขอได้